มาพบกับรายการช่อง YouTube ช่อง YouTube Official Channel แห่งคลองแสนแสบนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดู จะพาเพื่อนๆมาดู คลองบ้านม้านะครับ นี่คือคลองบ้านม้านะครับ อ่าที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับตอนนี้มีแมคโครนะครับ แต่ว่าตรงนี้เสียงดังมากเลยครับ เดี๋ยวผมพามาดูตรงคลองแสนแสบแห่งนี้นะครับ เสียงดังมากเลยครับทุกคน นี่ เป็นบรรยากาศดีนะครับ แต่แบบเสียงดังมากเลยครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองกันนะครับ โดยการเดินทางไปครั้งนี้นะครับ ครั้งก่อนเราไม่ได้ถ่าย YouTube เลยนะครับ ครั้งนี้เดี๋ยวจะพาถ่ายเรือไฟฟ้ามินบุรีประตูเรือไฟฟ้ามินบุรีวัดศรีบุญเรืองเอ้ยเรือไฟฟ้ามินบุรี มินบุรีโรงเรียนพร้อมมิตรนะครับ เดี๋ยวเรามารอถ่ายกันเลยครับ รอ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 ให้เพื่อนๆได้เข้ามา อธิบายเห็นนะครับ นี่มันก็จะเป็นสถานี นี่มันเป็นสถานีท่าเรือ โรงเรียนพร้อมมิตร อืมเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ท่าก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองกันเลยครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปท่าเรือวัดศรีบุญเรืองกันเลย สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นนะครับ คุ้นเคยนะ ใครไม่เคยเห็นก็ ติดตามกันได้เลยนะครับ นี่ นี่เป็นเรือเก่า นี่ นี่ตรงนี้เป็นเรือเก่านะครับ เรือ เรือ ท่องเที่ยวบางลำพูนะครับ แต่เขาไม่ได้วิ่งนะครับ เพราะช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับช่องช่อง Official Channel แห่งคลองแสนแสบมาคนเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แต่มันร้อนมากเลย เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ นะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ นี่ก็คือ กฐินนะครับ นี่คือกฐินนะครับ อืมยอดอย่างนี้นะครับ กฐินนะครับ นี่ก็คือ คนรักเรือแห่งคลองแสนแสบ ถ้าโควิดหายผมจะพาทุกคนไปนั่งเรือ ไปประตูน้ำนะครับ อ่าเราจะได้รู้ว่าเพื่อนๆเราจะได้รู้ว่าเราไปไหนไหนเราเดินทางด้วยอย่างไรนะ อ่ะ อ่ะจะสังเกตให้นะครับตรงนี้ เรือจอดนิ่งนะครับ เรือคลองแสนแสบจอดนิ่งนะครับพอจอดนิ่งที่ท่าเรือนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ช่อง Official Channel แห่งคลองแสนแสบมา เปิดเผยให้ดูนะครับ นี่นะ เนี่ย เนี่ยครับ สนามบอล นี่คือสนามบอลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟที่ว่าเพื่อนๆขอมาอยากให้ พี่คาถาไปร้านกาแฟนะครับได้เลย อ่าเดี๋ยวพาไปร้านกาแฟกล้องมันสั่นนะครับ ต้องขออภัยนะครับเราจะถ่ายด้วยกล้อง แอล ซี ดี นะครับคือกล้อง กล้องที่ถ่ายทำสนุกสนุกนะครับอันนี้เป็นผมซื้อกล้องมาใหม่นี่คือกล้อง กล้อง กล้อง GoPro เก้า GoPro สิบนะครับผมผมใช้กล้อง GoPro สิบถ่ายนะครับ เพื่อถ่ายทำนะครับข้างหลังของเรานะครับ กล้อง GoPro สิบนะครับ นี่ตรงนู้นนะครับกล้อง GoPro สิบ เราเดินจากนู่นมานะครับเราเดินจากนู่นมา นี่เราจะเดินไปข้างหน้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะ เพื่อน เราจะเดินไปข้างหน้านี้นะครับ นู่นเราจะเดินไปร้านกาแฟตรงนั้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปร้านกาแฟกันเลยครับ อ่ะผม ถ่ายให้เพื่อนๆดูอันนี้คือกล้อง กล้องไทย ที ที เอส นะที่ถ่ายทำนะครับ นะครับผม มันคือกล้อง GoPro สิบนะครับ GoPro เก้าสิบนะครับ GoPro สิบนั่นเอง เนี่ย GoPro สิบ กล้อง GoPro สิบนะครับกล้อง GoPro สิบนะ ห้านาทีนะครับ กล้อง GoPro สิบนี่เรือคลองแสนแสบนะครับ มันไม่ได้วิ่งสองวันเพราะว่ามันวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เออ เดี๋ยวผมจะซูมไป ให้เพื่อนๆเห็นนะ จะซูมไปให้ดูนะครับซูมไปให้ดู นักกทมเข้ามา ไอ้นี่นะครับ เขามา อะไรนะครับผมไม่ทราบนะครับแต่ว่า เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเราเรา ถ้าเป็นเราถ่ายทำแต่กล้องมันสั่นนิดนึง เพราะว่าตัวใหม่เนาะเรายังไม่เคยเล่นเนาะ เรายังไม่เคยเล่นนะเนาะ เรายังไม่เคยเล่นกล้องตัวใหม่ครับ อืมเรายังไม่เคยเล่นกล้องตัวใหม่ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จะมีตังค์สิบบาทแต่ว่าเราจะไปกิน อืมเราจะไปกินน้ำโค้กนะครับ เราก็มีทางให้มานะครับ พอจะได้ไหมว่า พอทุกคนจะได้จำแม่นว่า ทุกคนมาทำไมที่นี่นะครับ อาจจะมาได้นะครับ เราได้เราเดินใกล้จะถึงแล้วนะครับ เราเดินใกล้จะถึง นิด้าแล้วนะครับ เราเดินใกล้จะถึงวัดศรีบุญเรืองแล้ว นะครับ ทางเดินก็เป็นคอนกรีตแบบนี้นะครับเสริมเหล็กนะครับ จะให้เรือดูเรือแต่ละลำนะครับ ที่วิ่งนะครับ ที่วิ่งจากมินบุรีประตูน้ำที่วิ่งจากประตูน้ำวัดศรีบุญเรืองนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ ตอนนี้อากาศหนาวแล้วนะครับ อากาศหนาวนะ แต่ผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่ เราเดินมาจากตรงนู้นเลย นู่นเลย นู่น เดินมาจากตรงนู้นแล้วก็ จะไปทางนี้นะครับ เราจะไปถ่ายทำนะครับ อากาศมันดีนะ อากาศกำลังดี อากาศกำลังดีเลย นะ เราถ่ายด้วยกล้อง GoPro เก้านะครับ GoPro สิบ GoPro เก้ามีอีกตัวหนึ่ง แต่ GoPro สิบอยู่นี่นะครับ นี่เขาจะเรียกว่ากล้อง GoPro สิบ เดินทางก็ แสนไกลแล้วนะครับ อันนี้ ถ้าเราเดินทางมาก็ สะดวกนะครับ ไม่ต้องมาลำบากอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยถ้าเราเดินทางมาแบบนี้ก็สนุกนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู นก เนี่ยนกเขาครับ นกเขานะครับผม จะมาถ่ายทำ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆคนไหน จากนั้น จากนั้นฉันก็จะมา นี่มันจะมีสองร้านนี่ก็มีร้านหนึ่งกับร้านหนึ่ง จะมีสองร้าน หมามันก็ไม่กัดนะครับ แต่ว่า เราเดินมาถึงวัดศรีบุญเรืองแล้ว นี่พอเราเดินมาถึงอันนี้นะครับ เนี่ยถ้าเราเดินมาถึงตรงนี้ เราก็จะพักก่อนนะครับ นะ นะครับ เมื่อยนะ เดี๋ยวเราวางกล้องก่อน วิวบรรยากาศนะวิวบรรยากาศก็ อะไรผมผมอะไรประมาณนี้นะครับ โฟกัสหน่อยดิ สิบบาทนะครับ เนี่ยเรามีอยู่สิบบาทนะครับประมาณสิบบาท สิบบาทนะครับ จากนั้นเราก็จะไม่ใช้ใช้กล้อง สิบ ยี่สิบแล้วมั้ง บรรยากาศดีนะครับ เราไป แอปเปิล แอปเปิลครับ เอาไว้ที่ไหนครับ
เอ๊ะ
ถ่ายทำไง
เพื่อนมีแฟบไหมครับ น้ำยาแฟบ มีเป็นน้ำไหม เอายี่สิบ
นี่ ก็สิบบาทนั่นเองครับโอ้ ก็ผมจำไม่ผิดนะครับสิบบาทนะครับ สิบบาทนะอันนี้คือสิบบาท คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Official Channel แห่งคลองแสนแสบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ